สวัสดีค่ะ บ้านหลังนี้เนื้อที่กว้างเลยนะคะ หนึ่งร้อย ตารางวา เป็นที่ดินโฉนดสองแปลงติดกันค่ะ เหลือเนื้อที่กว้างมาก ทำบ้านสวนหรือพูลวิลล่าได้ค่ะ บ้านโมเดิร์น สองห้องนอน สองห้องน้ำ มีที่จอดรถสำหรับ สองคัน ขายถูกมากนะคะ โดยปกติบ้าน ห้าสิบ ตารางวาในย่านนี้ขายกันประมาณ สอง ล้านกว่าบาทแล้วค่ะ แต่หลังนี้ หนึ่งร้อย ตารางวา ขายเพียง หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ เฉพาะที่ดินเปล่าในย่านนี้ขายกันประมาณตารางวาละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทแล้วค่ะ อายุบ้านหลังนี้เพียงแค่ สาม ปีเท่านั้นค่ะ เจ้าของย้ายที่อยู่ไปต่างอำเภอค่อนข้างไกล บ้านหลังนี้ก็เลยปิดไว้ ไม่ได้มาอยู่เลยค่ะ บ้านยังมีสภาพดีนะคะ โครงสร้างต่างๆยังดี พื้นมีสภาพดี หลังคาไม่มีรอยรั่วซึมค่ะ เพียงแค่จะมีคราบฝุ่นและคราบสกปรกที่จะต้องทำความสะอาดเท่านั้นค่ะ ห้องนอนห้องแรกนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องขนาดประมาณ สี่ เมตรค่ะ กว้างเลยนะคะ ห้องโถงรับแขกขนาดกว้างๆค่ะ และนี่จะเป็นห้องนอน master เป็นห้องนอนห้องที่สอง ซึ่งมีห้องน้ำในตัวค่ะ ห้องนี้จะมีขนาดกว้างประมาณ ห้า เมตรเลยนะคะ เป็นบ้านเปล่าไม่รวมเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งเดี๋ยวภายหลังเจ้าของก็จะมาเคลียร์ออกค่ะ ห้องน้ำขนาดกว้าง สภาพดีค่ะ แต่อย่างที่ได้แจ้งไว้ว่าเจ้าของย้ายออกไปไม่มีคนมาดูแล และตอนย้ายก็ค่อนข้างรีบนะคะ ดังนั้นจะมีคราบสกปรกและก็คราบต่างๆ ซึ่งต้องมา big cleaning ทำความสะอาดก่อนเข้าอยู่ค่ะ สำหรับโซนตั้งโต๊ะอาหารตรงนี้น่าอยู่มากๆค่ะ เพราะว่าจะมีหน้าต่างค่อนข้างกว้างและมองไปเห็นวิวของสวนด้วยนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าอยู่ติดกับทุ่งนา เราจะเห็นวิวสวยๆแบบนี้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ ในส่วนของห้องครัวจะอยู่ด้านหลังบ้านค่ะ ห้องครัวเป็นครัว built-in มีซิงค์ล้างจาน และมีบานซิงค์ดูเรียบร้อย และยังเชื่อมต่อไปกับด้านหลังบ้านด้วยค่ะ ท่านที่ชอบห้องครัวกว้างๆก็อาจจะขยายหรือต่อเติมห้องครัวมาในโซนพื้นที่นี้ได้นะคะ โดยรวมบ้านหลังนี้ไม่มีงานที่จะต้องซ่อมแซมนะคะ มีเพียงแค่งานทำความสะอาด เก็บรายละเอียด และตกแต่งพื้นที่ เคลียร์พื้นที่ค่ะ ตรงบริเวณนี้ก็จะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะคะ บ้านหลังนี้ยังสามารถที่จะต่อเติมได้อีกเยอะเลยค่ะ อาจจะต่อเติมจากระเบียงด้านนี้ หรือต่อเติมออกไปด้านนอกก็ได้ ท่านที่ซื้อไว้สามารถรีโนเวทให้ดูใหม่แค่เพียงทาสีใหม่เท่านั้น ซึ่งงบประมาณในการทำสีบ้านทั้งหลังก็ไม่ถึง หนึ่งแสน บาท ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้ารวมๆแล้วไม่เกิน สองแสน บาทแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมพื้นที่สวนด้านหลังบ้านกันนะคะ บ้านหลังนี้มีที่ดินอยู่สองโฉนดค่ะ โฉนดแรกเป็นบ้าน ห้าสิบ ตารางวา และด้านหลังบ้านจะเป็นที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ประมาณ ห้าสิบ ตารางวาค่ะ สามารถสร้างบ้านหลังใหญ่ๆตรงนี้ได้อีกหลังนึงนะคะ หรือว่าจะทำสวน ทำเป็นสระว่ายน้ำ หรือจะต่อเติมตัวบ้านให้มีขนาดพื้นที่กว้างเพื่อรองรับครอบครัวใหญ่ได้อีกค่ะ บริเวณร่มรื่นมากๆ และด้านหลังก็ยังติดกับทุ่งนาวิวสวยๆด้วยนะคะ ท่านที่ซื้อหลังนี้รับรองว่าคุ้มมากค่ะ เพราะในโซนนี้เฉพาะบ้าน ห้าสิบ ตารางวาขายกัน สองล้าน สองล้านกว่าบาทแล้วนะคะ หลังนี้เหมือนกับได้ที่ดินเพิ่มฟรีมาอีก ห้าสิบ ตารางวาเลยค่ะ อันนี้จะเป็นพื้นที่ต่อจากห้องครัวนะคะ ไปที่โรงจอดรถ ซึ่งฝั่งนี้ก็กว้างเช่นกัน อยู่ห่างจากบ้านเพื่อนบ้านเยอะเลยค่ะ ถือว่าเป็นส่วนตัวมากๆ ที่จอดรถจอดได้สองคันสบายๆ หรือถ้าขยับมาด้านในจอดได้ สามถึงสี่ คันเลยค่ะ ถนนหน้าบ้านเป็นทางสาธารณประโยชน์ค่ะ และมีไฟถนนเป็นสาธารณะให้ตลอดทั้งคืนเลยนะคะ บ้านหลังนี้จะเป็นหลังสุดท้าย ซึ่งในซอยจะมีใช้ถนนร่วมกันแค่ประมาณ สี่ หลังค่ะ ซึ่งแนวของถนนก็จะยาวมาตามแนวเขตของรั้วนี้เลยนะคะ สามารถทำรั้วเปิดเพิ่มเติมในภายหลังได้ค่ะ และด้านท้ายของที่ดินก็จะติดทุ่งนา วิวสวยๆแบบนี้ทั้งปีเลยนะคะ และจะเห็นว่าเราอยู่ท่ามกลางบ้านจัดสรรต่างๆมากมาย ซึ่งขายกันประมาณ สองล้านกว่าบาทแล้วค่ะ ซึ่งหมู่บ้านนี้เรียกว่าบ้านยางทอง ตำบลสันปูเลย อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ใกล้เซ็นทรัลเฟสติวัลประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ที่นี่อยู่ในย่านชุมชนค่ะ มีบ้านจัดสรรต่างๆมาสร้างอย่างมากมาย เดินทางเข้าออกได้หลายทางค่ะ ถ้ามาจากถนนวงแหวนเข้าตรงตลาดท่ารั้วประมาณ สาม กิโลเมตร หรือมาจากถนนเชียงใหม่ดอยสะเก็ดก็ประมาณ สาม กิโลเมตร ใกล้สำนักงานเทศบาลสันปูเลยประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ใกล้ร้านขนมจีนขนมเส้นน้ำย้อยซอย สิบสาม เป็นทำเลที่ตั้งที่เดินทางสะดวกที่สุด และไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมด้วยค่ะ ท่านที่สนใจนัดหมายล่วงหน้าได้ทางโทรศัพท์นะคะ